เพื่อฟังคำกล่าวต้อนรับและคำกล่าวรายงานนะครับ
ค่ะและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญกรรมการบริหารโครงการ Star Center Group คุณพิสมัย สุพนันตฤกษ์ที่โพเดียมเพื่อกล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ท่านสุรศักดิ์เจริญศิริโชติ ท่านจัดหางานจังหวัดระยอง ท่านนพดล พลอยอยู่ดี ท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดระยอง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางพิสมัยสุพนันตฤกษ์กรรมการบริหารโครงการสตาร์ไอทีเซ็นเตอร์ ในนามของคณะผู้บริหารสตาร์ไอทีเซ็นเตอร์ รู้สึกยินดีและขอขอบพระคุณที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและคณะทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยือน และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีส่วนร่วมสนับสนุน การจัดหา การจัดงานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพประจำปี 2560 ณ สตาร์ไอทีเซ็นเตอร์ในวันนี้ ดิฉันเชื่อว่า ธุรกิจโรงแรม นิคมอุตสาหกรรม บริษัทห้างร้านต่างๆในจังหวัดระยอง มีความสามารถในการรองรับแรงงานได้อีกจำนวนมาก และจะเพิ่มขึ้นในอนาคต โดยในวันนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดระยองได้เชิญผู้ประกอบการมากกว่า 50 แห่ง ตำแหน่งงานมากกว่า 3,000 ตำแหน่ง จากหลายหลายอุตสาหกรรมเพื่อรองรับแรงงานทุกกลุ่ม อาทิผู้ว่างงาน ผู้ต้องการย้ายหรือเปลี่ยนสายงาน นักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาและพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานเป็นต้น ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องแรงงานที่เข้ามา จะได้พบกับงานที่ดีและมีรายได้ที่มั่นคงต่อไป ดิฉันในนามสตาร์ไอทีเซ็นเตอร์ ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและคณะด้วยความยินดีอย่างยิ่งและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะมีโอกาสสนับสนุนการดำเนินงานและเป็นสถานที่จัดงานในโอกาสต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญ ท่านจัดหางานจังหวัด ระยองนะครับท่านนพดลพลอยอยู่ดีนะครับกล่าวรายงานการจัดงานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพในครั้งนี้นะครับ
กับผมนายนพดล บอยดี จัดหางานจังหวัดระยอง ในนามของคณะผู้จัดงานขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านสุรศักดิ์ เจริญศิริโชติเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพจังหวัดระยองประจำปีงบประมาณ 2560 การส่งเสริมการมีงานทำให้ประชาชนเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของ การเสริมสร้างความมั่นใจทางเศรษฐกิจและสังคมทางหนึ่ง ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดนโยบายด้านสังคมและคุณภาพชีวิต โดยส่งเสริมให้ผู้ต้องการมีงานทำในระบบสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารตำแหน่งงานว่างของสถานประกอบการได้สะดวก ขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้สถานประกอบการ สามารถรับทราบข้อมูลของผู้ต้องการมีงานทำได้ทุกระดับความต้องการ และเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลและเป็นโอกาสที่ดีครั้งหนึ่งสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาใหม่ที่ประสงค์จะหางานทำและประชาชนที่ว่างงานในจังหวัดระยองสำนักงานจัดหางานจังหวัดระยองได้กำหนดการจัดงานครั้งนี้ขึ้น โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาให้บริการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรับสมัครงานทำให้นายจ้างและผู้สมัครงานได้รับความสะดวกอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ตกงานผู้ว่างงาน ผู้ถูกเลิกจ้างนักศึกษาจบใหม่ ผู้ต้องการประกอบอาชีพอิสระให้มีงานทำได้อย่างรวดเร็ว สามารถประกอบอาชีพทั้งในระบบและงานอิสระที่ตนเองถนัดนายจ้างได้บุคลากรที่ตรงความต้องการถือว่าเป็นการพัฒนารูปแบบการจัดงานนัดพบแรงงานที่ทันสมัยและบังเกิดผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของงาน นั่นคือนายจ้างมีคุณภาพได้ลูกจ้างมีคุณภาพตามจำนวนที่ต้องการในงานครั้งนี้ การจัดงานในครั้งนี้เน้นกลุ่มเป้าหมายในระดับวุฒิการศึกษาตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วุฒิปริญญาตรีขึ้นไป โดยผู้สมัครงานสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านทาง อินเทอร์เน็ตเพื่อสมัครงานและเลือกตำแหน่งงานว่างตามความต้องการได้จำนวนมากในคราวเดียวกัน และเมื่อถึงวันงานสามารถเข้าสัมภาษณ์กับนายจ้างได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลากรอกแบบขึ้นทะเบียนหางานในใบสมัครงาน ในส่วนของสถานประกอบการก็สามารถประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่างที่ต้องการรับสมัครล่วงหน้าผ่านทางอินเทอร์เน็ต และดูประวัติของผู้สมัครงานได้ทางระบบคอมพิวเตอร์ การจัดงานในครั้งนี้กำหนดจัดงานไว้ 2 วัน คือวันระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 มีนาคม 2560 โดยภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยการรับสมัครงาน ได้มีสถานประกอบการเข้าร่วมจำนวน 50 แห่ง มีตำแหน่งงานว่างกว่า 3,000 อัตรา นอกจากการรับสมัครงานแล้ว ยังมีกิจกรรมการ ให้บริการการทดสอบความถนัดด้านอาชีพ ทดสอบความรู้ทางภาษาอังกฤษด้วยระบบคอมพิวเตอร์ การสาธิตและการฝึกอาชีพอิสระ นิทรรศการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และมีนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมและฝึกอาชีพเป็นจำนวนมาก การจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งจากสถานประกอบการที่ร่วมรับสมัครงาน สถานศึกษา ผู้บริหารสตาร์เซ็นเตอร์ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนทุกแห่งที่กรุณาให้ความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ท่านสุรศักดิ์ เจริญศิริโชคกล่าวเปิดโครงการนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพ จังหวัดระยอง ประจำปีงบประมาณ 2560 กราบเรียนเชิญครับ
คุณท่านจัดหางานจังหวัดระยองนะครับ ท่านผู้บริหารสตาร์ไอทีเซ็นเตอร์นะครับคุณพิสมัยท่าน หัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐ ทั้ง ภาคเอกชนนะครับจาก กลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆรวมถึงท่านนายอำเภอเมืองท่านผู้แทนนายอำเภอต่างๆแล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษา ท่านผู้มีเกียรติรวมถึงสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัด ได้ประสานความร่วมมือกับทุกๆภาคส่วน ในการที่จะ รวบรวมนะครับข้อมูล ความต้องการทางด้านแรงงาน ในภาคอุตสาหกรรมของจังหวัดระยองซึ่งจังหวัดระยองเราเองเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมสวนอุตสาหกรรมชุมชนหรือว่าจะเรียกชื่ออื่นเนี่ยถึง19แห่งมีโรงงานเกือบ 3,000 แห่ง นะครับ เพราะฉะนั้น ก็มีความจำเป็นที่จะ ต้องการแรงงานในภาคอุตสาหกรรมจำนวนมาก แล้วก็ยังมี ตำแหน่งงานที่ว่างอยู่อีกจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นในการจัด นัดพบแรงงานเชิงคุณภาพในครั้งนี้ ก็เป็นการเปิดโอกาสนะครับให้ผู้ที่ กำลังจะ หางานนะครับซึ่งจบแล้วหรือกำลังจะจบเร็วๆนี้ หางานรวมถึงท่านผู้ที่อยากจะ ปรับเปลี่ยน งานนะครับตามความสามารถความเหมาะสมเนี่ย ได้มีโอกาส ได้ปรับเปลี่ยน โดยใช้ การลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะทำให้ประหยัดเวลา ทั้งผู้ประกอบการนายจ้างนะครับทั้ง ผู้ใช้แรงงานเอง ที่จะลดเวลานะครับ เรซูเม่หรือประวัติข้อมูลบุคคลเนี่ยก็มีการพิจารณามาเบื้องต้น ในวันนี้ทราบว่ามาแล้วก็ได้ รับการสัมภาษณ์ ไปเกือบทั้งหมด นะครับก็ตำแหน่งง 3,000 กว่าตำแหน่งเนี่ยก็เชื่อว่า คงมีผู้สมัครเข้าไป ครบถ้วนนะครับรวมถึงทางผู้ประกอบการเองก็จะได้ ผู้ใช้แรงงานเข้าไป ทำหน้าที่ในโรงงานอุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมต่างๆของท่านรวมถึงตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับคงไม่ได้ตำแหน่งทาง เทคนิคทางทักษะทาง ภาคอุตสาหกรรมอย่างเดียว คิดว่า เรื่อง แรงงานในภาคอุตสาหกรรมของจังหวัดระยอง ยัง มีนะครับ สิ่งที่พวกเราทุกภาคส่วนจะต้องร่วมกันนะครับขับเคลื่อนอีก มาก โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับนโยบายระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกหรือว่า EEC เนี่ย นะครับ พื้นที่จังหวัดระยองเป็นพื้นที่เป้าหมายสำคัญ ในการที่รัฐบาลจะ ขับเคลื่อนนโยบายนี้นะครับจริงๆแล้วตาม นโยบายหลักก็จะมีทั้งฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง นะครับรวมถึงพื้นที่อื่นๆที่ติดต่อกันแต่ว่า ความสำคัญอยู่ที่จังหวัดระยอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคมนาคมขนส่งวัตถุดิบ นะครับรวมถึงอุตสาหกรรมพื้นฐานเดิมที่เรามีอยู่เป็นต้นทุน เพราะฉะนั้นท่านคงทราบแล้วนะครับ สนามบินอู่ตะเภาก็จะได้รับการยกระดับเป็นสนามบินนานาชาติแห่งที่ 3 ที่อยู่ในพื้นที่ ของระยองเรา ท่าเรือ น้ำลึก นะครับที่จุดเสม็ดเพื่อรองรับ เรือครูซเรือสำราญ เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวของประเทศ รวมถึงระบบ ขนส่ง ทั้งระบบรางคู่แล้วก็ระบบรถไฟความเร็วสูงซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลจะตั้งใจทำให้เสร็จภายใน 5 ปี นะครับทุกโครงการต้องเริ่มเดินหน้า อย่างช้านะครับก็ภายในปีปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า นะครับเพราะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้น ในจังหวัดระยองเองนะครับขณะนี้รัฐบาลได้ไปเชิญชวน ผู้ประกอบการ ในต่างประเทศ ที่ตรงกับความต้องการของนโยบายรัฐบาลที่ต้องการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงที่เป็นนวัตกรรม ที่เรียกว่า New S Curve เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไบโอ เคมีเป็นเรื่อง ระบบหุ่นยนต์ นะครับที่จะมาใช้เพิ่มขึ้น รวมถึง ระบบยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งจะมาทดแทนพลังงาน ปิโตรเคมีปิโตรเลียมนะครับ ก็เป็น สิ่งที่รัฐบาล กำลังชักจูงให้ผู้ลงทุน ที่มีเทคโนโลยีเข้ามาในพื้นที่ของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือคนของเรา นะครับนอกจากการจัดนัดพบแรงงานวันนี้เนี่ยสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งก็คือต้องเตรียมคนในอนาคตที่จะเข้าสู่ระบบการผลิต New S Curve ด้วยไปพร้อมๆกัน นะครับฝากทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มีโอกาสมาร่วมใน โครงการนัดพบแรงงานในครั้งนี้เนี่ยก็คงจะต้องไป ช่วยกันทำความเข้าใจกับ เพื่อนรุ่นน้อง นะครับ ญาติพี่น้องให้เห็นถึงความสำคัญ นะครับใน ความต้องการแรงงานด้านอุตสาหกรรม นะครับรวมถึงต้องปรับโครงสร้างการผลิตบุคลากร ทางด้านสายสังคมศาสตร์ลง นะครับเพราะว่าเกินจากความต้องการของตลาดแรงงาน เพราะฉะนั้นนะครับ2 วันนี้ 17 และ 18 ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทั้งสถานประกอบการทั้ง ผู้ใช้แรงงาน จะได้มีโอกาสมาพบได้มีโอกาสมารับสมัครและพิจารณาการสมัคร รวมถึงได้ บุคลากรเข้าไปในระบบการผลิตเพื่อ ให้การผลิตนะครับมีประสิทธิภาพมีความสมบูรณ์แล้วก็เกิดประโยชน์กับทุกภาคส่วนต่อไป วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ทาง สำนักงานจัดหางานจังหวัดและคณะนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานในกระทรวงแรงงานในกระทรวงต่างๆรวมถึงท่านผู้มีเกียรติและก็ทาง ผู้บริหารจาก Star IT Center นะครับที่ให้การสนับสนุนการจัดงานเป็นไปด้วยดี แล้วก็ขอให้การจัดงานสำเร็จอย่างที่ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ทุกประการ วันนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วผมขอเปิดงานระยอง Job and Career Expo 2017 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดระยองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อทำพิธีเปิดงานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
แค่ว่า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ครับและซึ่งในการเปิดงานในครั้งนี้นะครับ เราจะใช้ลูกแก้วไอบอลนะครับ อยู่ในการเปิดนะครับ
สูงอยู่ข้างหน้า
สูงแล้วแน่สูง
ถอย ถอย ถอย
ได้เลยนะ ขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาครับ
ถอยมาไหมจะได้เท่ากันหมดจะได้ไม่หมด ประมาณ
ขออนุญาตซ้อนไหลเข้ามาเรื่อยๆครับ ซ้อนนิดนึง ครับครับได้เยอะๆครับ ครับ งานอลังการมากนะฮะเวทีแข็งแรงนะฮะ
โค้งมา
ครับครับ
ท่านเอาไหล่ออกมาท่านเอาไหล่มาสิ ท่านเอาไหล่
ค่ะเดี๋ยวเราจะทำการนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ เพื่อทำพิธีเปิดงานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพอย่างเป็นทางการนะคะ
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับเอามือแตะที่ลูกบอลนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าดาวถอยหลังพร้อมกันนะครับ เชิญท่านผู้ว่าเอามือแตะที่ไอบอลได้เลยครับ
นับเลย1 2 3เลย
3 2 1
ครับขณะนี้นะครับงานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพนะครับระยองครับเอ็มไอเอ็กโปนะครับ2011ก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะต่อจากนี้นะคะประชาชนในจังหวัดระยองนะคะ ก็จะมีงานทำนะคะ มีอาชีพที่มั่นคงนะคะ แล้วก็มีรายได้นะคะที่สามารถจะไปเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ครับแล้วเดี๋ยวขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับท่านผู้ว่านะครับในการเปิดงานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพนะครับ
วิดีโอถอยนิดนึงวิดีโอ เดี๋ยว
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ หัวหน้าส่วนราชการนะคะ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมากเลยนะคะ
โอ้ยนายอำเภอรับเยอะนะ เอานี่ออกก่อนไหมเอานี่ออกก่อนไหม
ลำดับต่อไปนะคะขอนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะ ประธานพิธีเปิดนะคะรับของนะคะ จากคุณพิสมัยสุพนันตฤกษ์ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเค สักครู่ครับ เข้ามายืนลูก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ครับ
ครับและลำดับต่อไปนะครับขอเชิญคุณสมเด็จฝ่ายยศนะครับผู้จัดการฝ่ายบุคคลบริษัทเสริมสุขนะครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่านะครับ
ครับหนึ่งสอง